สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิต
ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คนเนี่ยจะยื่นแบบภาษีกันนะฮะหลายคนก็สอบถามมาเยอะนะฮะว่าตกลงแล้วการลดหย่อนภาษีเนี่ยจริงๆแล้วมันมีการใช้สิทธิ์ตรงไหนได้บ้างและแต่ละตัวมันมีประโยชน์ยังไงบ้างฮะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะก่อนที่เราจะเข้าไปพูดถึงเรื่องว่ามีสิทธิ์อะไรบ้างเนี่ยเรามาพูดเรื่องใกล้ๆตัวก่อนว่าจริงๆเนี่ยภาษีเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยค่ะมีหน้าที่ตามกฎหมายเลยนะคะที่จะต้องชำระภาษีจากรายได้พึงประเมินที่เราหามาได้นะคะ
ครับ อืม ครับ
อย่างคุณเทพกิจเคยสังเกตไหมคะว่าเงินแต่ละแต่ละเดือนที่เราได้มาเนี่ยมักจะได้ไม่เต็มตามเงินเดือนใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่ ใช่ฮะ
นั่นแหละค่ะก็คือในเรื่องของเราได้ทำหน้าที่ตรงนั้นแล้ว
คือมันหักไปส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยในเรื่องของค่าลดหย่อนเนี่ยมันมีอะไรบ้างจริงๆภาครัฐให้มาอยู่แล้วนะคะส่วนหนึ่งแต่ว่าบางทีเนี่ยมันไม่พอ
ครับ อืม
นะคะอย่างเช่นภาครัฐให้อะไรมาบ้างก็จะเป็นในเรื่องของอ่ะลดหย่อนส่วนตัวก่อน
อืม
นะคะเท่าไหร่คะ สามหมื่น นะคะแล้วก็มีหักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยเรื่องของส่วนตัวเนี่ยอยู่ที่
อืม
เก้าหมื่น บาท
ก็จะมีบิดามารดาใช่ไหมฮะบุตร
อาใช่ค่ะบิดามารดาบุตรค่ะใช่แต่ว่าแต่ละอย่างเนี่ยก็ต้องมีเงื่อนไขเหมือนกันอย่างบิดามารดาถ้ามีรายได้เกิน
อืม ครับ
สามหมื่น ก็ไม่สามารถนำมาลดหย่อนได้เหมือนกันนะคะแต่ทีนี้เนี่ยด้วยค่าลดหย่อนที่ทางภาครัฐเปิดโอกาสให้เราเนี่ยสามารถที่จะหาเพิ่มเติมได้เนี่ยก็จะมีเยอะเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
นะคะอย่างเช่นในเรื่องของเบี้ยประกันชีวิตนะคะในเรื่องของ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ อะไรแบบนี้นะคะ
อืม
ซึ่งพวกนี้ค่ะเรียกว่าค่าลดหย่อนเพิ่มเติม
อืม
นะคะ
เบี้ยประกันชีวิตนะฮะเมื่อกี้ที่คุณณภัชศาได้พูดไว้เนี่ย
ค่ะ
มันสามารถที่จะหักลดหย่อนได้ยังไงบ้างฮะ
ค่ะในเรื่องของเบี้ยประกันชีวิตเนี่ยนะคะจะมีส่วนแรกก่อนตอนนี้เรามีสองส่วนแล้วนะคะส่วนแรกก็คือ หนึ่งแสน บาทแรกนะคะ
อืม
ส่วนที่สองก็จะแบ่งเป็นในเรื่องของบำนาญแบบลดหย่อนได้ที่จะเพิ่มเติมมาอีก สองแสน นะคะแต่ทีนี้เรากลับมามองในส่วนแรกก่อนส่วนแรก
อืม
หนึ่งแสน แรกเนี่ยถ้าสมมติว่าเราก็ต้องคำนวณเรื่องภาษีของเราก่อนว่าเราอยู่ที่ฐานเท่าไหร่นะคะแล้วเราเนี่ยอยากจะได้ภาษีคืนกลับมาทั้งหมดเลยไหมจริงๆแล้วมันมีสามทางเลือกค่ะ
ครับ อืม ครับเนี่ย
ทางเลือกแรกก็คือเอากลับมาให้หมดเลยนะคะทางเลือกสองเอากลับมาบางส่วนนะคะทางเลือกสามก็ช่วยชาติพัฒนาไปนะคะ
อืม อืม
ทางเลือกที่หนึ่งนะคะก็คือว่าเอากลับคืนมาหมดเลยก็ต้องมาประเมินก่อนว่ารายได้ของเราในปีภาษีเนี้ย
ครับ
เราจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่นะคะอยู่ที่ฐานเท่าไหร่นะคะอย่างอย่างณภาษายกตัวอย่างนิดนึงก็คือว่าถ้าสมมติว่าเอ่อเราเสียฐานภาษีที่
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วเรามีสิทธิ์แล้วเราก็เลือกที่จะเป็นค่าลดหย่อนของเรื่องของประกันชีวิตนะคะซื้อเลย
ครับ
หนึ่งแสน บาทนะคะเราจะสามารถได้เรื่องของเอ่อเงินคืนภาษีมาอยู่ที่ สองหมื่น บาท นะคะเป็นลักษณะนี้
อืม ครับ
นะคะแต่หากว่าฐานภาษีเราเยอะขึ้นเราอาจจะมองในเรื่องของตัวบำนาญแบบลดหย่อนได้ที่เป็นในรูปของเบี้ยประกันชีวิตเพิ่มเติมเข้าไป
อืม
แต่ตรงนี้ก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมว่าได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปีนะอะไรแค่นี้นะคะ
อ๋อ
มันคำนวณด้วยด้วยกันก็มันจะคล้ายๆกับ อาร์ เอ็ม เอฟ เลย
ครับ
ค่ะ
เราจะหาข้อมูลได้จากที่ไหนบ้างครับ เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่เพิ่มขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลน่ะค่อนข้างเปิดนะคะ ตามเว็บไซต์เนี่ยมีเลย แต่ถ้าให้ดีนะคะ การวางแผนภาษีถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยต้องมีที่ปรึกษา
ครับ อือฮึ
ค่ะ เราจะช่วยดูในเรื่องของว่าไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะณภาษาที่จะดูนะคะ
ครับ
ก็คือท่านอื่นๆที่มีความรู้ความสามารถตรงส่วนนี้สามารถที่จะแนะนำให้กับลูกค้าได้เหมือนกัน ว่าวางแผนยังไงให้ได้ภาษีคืนกลับมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย
อือฮึ อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเอาภาษีคืนกลับมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เรายังสามารถเอาไปออมเพิ่มขึ้น หรือว่าไปลงทุนเพิ่มขึ้นได้ด้วย คือเงินต่อเงินได้
อืม ครับ
ค่ะ
ลองยกตัวอย่างให้ดูได้ไหมว่าตกลงแล้วสมมุติว่าเราเริ่มที่จะมีการ
ค่ะ ค่ะ
หาวิธีการหักลดหย่อนภาษีในมุมของประกันชีวิตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราสมมุติว่าเรามีเงินเดือนสักก้อนหนึ่งอะ
ค่ะ
หนึ่งแสนสมมุติอย่างงี้นะครับเราควรจะวางแผนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดือนละ หนึ่งแสน นะคะต้องบอกแบบนี้เลยว่าฐาน
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ
ครับ
หมายความว่าวันนี้เนี่ยถ้าประเมินรายได้ทั้งปีเท่ากับว่าคนคนนี้มีรายได้อยู่ที่ล้านสองถูกไหมคะ
ครับ
ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ถ้าเราจะใช้เรื่องของเบี้ยประกันเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็คือซื้อที่
อือฮึ
หนึ่งแสน บาทแรกเนี่ยจริงๆแล้วประกันชีวิตเนี่ยนอกจากช่วยเรื่องออมแล้วเรื่องลดหย่อนแล้วเรายังแถมในเรื่องของความคุ้มครองเข้าไปให้ด้วย
อืม
นะคะก็มีความคุ้มครองตรงส่วนนี้สมมุติว่าเราซื้อที่ หนึ่งแสน บาทนะคะพอเราทำยื่นภงดภงดเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะคะ
ครับ
เราจะได้ภาษีคืนกลับมาจากเรื่องของประกันชีวิตอยู่ที่ สองหมื่น บาทละ
อืม
นะคะเงิน สองหมื่น บาทนี้นะคะถ้าถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้าบอกว่าเออแล้วจะไปทำอะไรต่อนะคะ
อือๆๆ
ก็อาจจะเอาไปลงทุนต่อหรือเอาไปออมต่อก็ทำได้เหมือนกันเงินก้อนนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันนะคะเบี้ยประกันชีวิตก็ไม่ได้หายไปนะคะเป็นในเรื่องของความคุ้มครองไปด้วยครบสัญญาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งให้ให้กับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วย
อือฮึ
นะคะ
แต่ละรูปแบบมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับเรื่องของการประกันชีวิต
ค่ะ ก็มีความแตกต่างกันนะคะแต่ว่าเอ่อมันจะแบ่งออกเป็นใหญ่ๆในเรื่องของเบี้ยประกันชีวิตเป็นแบบออมทรัพย์นะคะแล้วก็เป็นแบบคุ้มครองรายได้นะคะซึ่งแบบออมทรัพย์เนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือความคุ้มครองอาจจะน้อยกว่านะคะโดยใช้เบี้ยประกันถ้าเทียบว่าเบี้ยประกันที่
ครับ อืม
หนึ่งแสน เท่ากันนะคะ
ครับ
แบบออมทรัพย์เนี่ยจะได้ทุนประกันที่น้อยนะคะแต่ถ้าเป็นแบบในเรื่องของคุ้มครองรายได้เนี่ยแบบนี้เนี่ยจะได้ทุนประกันที่เยอะ
อืม อืม
ค่ะก็จะมีความแตกต่างกันระหว่างทางก็คุ้มครองกันไปนะคะครบสัญญาก็ได้เงินระหว่างทางก็เสียภาษีแล้วก็เอาไปลดหย่อนกันไปครบสัญญาก็ได้เงินลักษณะนี้ค่ะ
ก็ต้องประเมินตัวเองนะว่าตกลงแล้วเราเหมาะกับอย่างไหนมากกว่ากัน
ใช่ ใช่ ใช่